ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Airport Renovator ตัว demo ครับ คุณผู้ชม ครับ คุณผู้ชมก็นี้จะเป็นตัว demo ทดลองเล่นอีกเช่นเคยนะครับ ก็เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมแนว Renovate นะ ก็คือเราเนี่ยต้องไปทำหน้าที่นะ Renovate สนามบินนะครับ ที่มันรกร้างนะ ให้มันกลับมาสวยงามแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวไปลอง Renovate สนามบินกันบ้างสิ กด New Game ไปเลยครับ ก็ในตัว demo นะครับ ก็จะมีปลดล็อกอยู่ที่เดียวนะตรงนี้นะ ก็ใช้เงิน ห้าหมื่น เหรียญนะครับ ตรงนี้จัดไปครับ ก็มาครับ โอ้โห ก็ค่อนข้างรกอยู่นะ ทำไปเล่นไป ต้นไม้นี่เต็มเลยครับ ลงจอดแบบสวยๆ ไปหนึ่งที มาแล้วครับ ถึงพื้นแล้วนะ อันนี้คือผมเล่นแล้วใช่ปะ โอเค อันนี้คือสนามบินที่เราจะต้องมา renovate นะครับ มีเงาด้วยแฮะ กด shift วิ่งครับ แล้วก็กดคลิกขวาครับ เพื่อเลือกเป็นขวานนะ โอเค หยิบขวานออกมาแล้วครับ แล้วให้เราไปสับอะไร คือต้นหญ้านี่ขึ้นเต็มเลยครับ คือโกดังเนี่ยมันล็อกอยู่นะ เขาให้เราเอาขวานสับตรงนี้ครับ เป็นตัวกรล็อก แล้วก็กด F เพื่อเปิดประตู จัดไป โอ้โห มืดตื่นเลยแฮะ ก็ไปกดตรงนี้ครับ จะเป็นแผงวงจรนะตรงนี้ กด F เพื่อเปิดครับ จัดไป จิ้มไปหนึ่งที ก็เป็นการเปิดไฟนี่เอง ก็ต้องไปเปิดตัวรับสัญญาณวิทยุนะ อยู่ตรงไหน ก็มาดูซิ ตรงนี้ครับ จะเป็นตัวรับสัญญาณวิทยุใช่ไหม กด F เปิดครับ จิ้มไปที จากนั้นเนี่ยเราก็หยิบตัวนี้ขึ้นมาครับ เป็นตัวสื่อสาร โอเคครับ ก็ต่อมาเนี่ย quest เขาให้เราไปตัดต้นไม้ห้าต้นนะ ห้าต้น อ๋อ นี่ไง เขา mark ไว้ให้เรานะครับ สีส้มๆตรงนี้ คือต้นหญ้านี่รกมากเลยนะ มาครับ เราจะมาเริ่มตัดต้นไม้กันเลยตอนนี้ สับแบบรุนแรงไปหนึ่งทีครับ โอ้โห ทีเดียวร่วงเลยครับคุณผู้ชม คือมันชาร์จได้นะ คลิกซ้ายค้าง ทีเดียวร่วงเลยครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะลองตัดแบบธรรมดาดูนะว่ากี่ทีนะ นี่ครับ สองที สามที สี่ทีครับ ถึงจะร่วง งั้นเราชาร์จมันเลยดีกว่านะ คือทีเดียวร่วงเลยครับ ปึ๊บก็ให้ คือชาร์จนี่แรงมากครับ กดคลิกซ้ายค้างแล้ว ป๊าบเขาให้ ก็ต้นสุดท้ายครับ ชาร์จเต็มแรงครับ แล้ว ปึ๊บเขาให้ร่วงไปเลยครับ เรียบร้อย ก็ต่อมานะครับ จะมี supply drop นะ เขาบอกว่าให้เรารอนะครับ มันจะหล่นลงมาครับ จากเครื่องบินนู่นน่ะเหรอ โอเคครับนี่ครับเหมือนจะร่วงมาแล้วครับ เครื่องบินเขาบินมาทิ้งครับเห็นไหมกล่องดำๆครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โหเสียวเสียวอย่าโดนหัวพี่นะ นี่ครับมีกล่องหล่นมาแล้ว
Now you can blow off some steam on these crates with your axe. You'll like what you find inside.
ไหนมาดู ซิ ก็ให้เราใช้ขวานใช่ไหมในการสับก็เต็มแรงมาเลยครับ เปิบก็ให้ทีเดียวแตกเลย แล้วไงเราจะต้องตัดกล่องให้หมดเหรอ นี่ครับก็ข้างในนี่จะเป็นเครื่องอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวขอสับกล่องก่อนเขาบอกให้เราสับกล่องให้หมด โอเคเรียบร้อยแล้วก็เก็บมาเลยครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าเลยปะ
Oh, great!
อ๋อไม่ใช่เครื่องตัดหญ้านะเหมือนจะเป็นเครื่องเป่าทรายออกไปนะบอกว่าบนรันเวย์เนี่ยเวลาเครื่องบินลงจอดนะครับถ้าเกิดมันมีทรายเยอะแบบนี้เนี่ยเครื่องบินมันจะลื่นได้นะ แล้วก็มาลองกันเลย อ๋อนี่ไง คือมันมีฝุ่นจับนะครับตรงนี้เป็นพวกทรายหินดินอะไรพวกนี้นะ นี่ครับแล้วก็เป่าไปเลยครับ โอ้โห คือเครื่องรุนแรงมาก ก็เหมือนว่าที่นี่เนี่ยเหมือนมันจะล้างมานานแล้วนะครับเนี่ย นี่ไงเราก็เลยต้องแบบมารีโนเวทซะหน่อยครับ เพราะไม่งั้นสนามบินนี้มันก็จะใช้งานไม่ได้ใช่ปะ ทางด้านขวาเนี่ยเราเพิ่งเป่าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะโอ้โห เดี๋ยวผมจะเร่งนิดนึงแล้วกันนะเพราะถ้ารอเวลาเดี๋ยวน่าจะนานครับ ใกล้แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะโอ้โห คือนี่ผมกอคลิปมานะคือมันนานมากเลยนะ เก้าสิบเก้า แล้วนี่สุดท้ายแล้วครับเรียบร้อย สะอาดหมดจดเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบินอีกแล้วครับ ก็รอ supply หล่นลงมาแป๊บ อย่าลืมหยิบขวานออกมาครับ มามี supply มาอีกแล้วไปดูซิ เปิบก็ให้ เฮ้ยเครื่องตัดหญ้าอันนี้ ก็ขอสับกล่องให้มันเรียบร้อยหน่อยอีกปั๊บหนึ่งปั๊บ มาครับอันนี้เครื่องตัดหญ้าแน่นอนกด F หยิบเลยครับ ก็มาเริ่มกันเลยครับอันนี้ตัดหญ้าแน่นอน มันไม่เชิงหญ้านะคุณผู้ชมมันเห็นเขาใช้ศัพท์คล้ายๆเป็นพวกวัชพืชนะ มาสตาร์ทเครื่องกันเลยครับ โอ้โหอันนี้นี่ คือจะบอกว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยถึงจะ
Is that a goat on the roof?
เดี๋ยวนะคุณผู้ชม แล้วทำไมแพะขึ้นไปอยู่บนหลังคาครับ ก็ทางด้านขวาเนี่ยมันมี quest ขึ้นมานะให้เราช่วยแพะนะครับลงมานะครับ รอพี่แป๊บแล้วกันนะแพะ เดี๋ยวขอตัดหญ้าก่อนครับ มันเหมือนเล่นเกม House Flipper เลยนะไอตัว ดี แอล ซี สวนนะนะที่เราไปตัดหญ้าอะไรเงี้ย เหมือนกันเลย แต่ภาพมันคนละแบบกันนะอันนี้มันแบบเน้นสมจริงกว่าครับ ก็เตียนไปเยอะเลยนะ ตรงนี้รันเวย์รันเวย์ จะมามีหญ้าขึ้นแบบนี้ไม่ได้นะ quest เนี่ยเขาให้เราตัดหมดนี่เลยครับคุณผู้ชม มันมีอีก quest หนึ่งอะนะ ตอนนี้เพิ่งตัดมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะ ไอตัว quest สนามบินนะนะ ส่วน quest หน้าบ้านเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะช่วยน้องแพะก่อนทำไงอะ น้องแพะขึ้นไปทำไมเนี่ย พวกขยะนี่ไม่เห็นเก็บได้เลยนะ เราสามารถเปิดประตูได้ด้วย ในนี้มีอะไรให้เก็บมั้งปะ นี่อะไรอะ เหมือนไฟมันจะหล่นลงมานะ อ่า แล้วเราจะขึ้นไปช่วยแพะยังไงครับ ขึ้นตรงไหน ตรงนี้ได้ปะ แพะ อันนี้เร็ว น้องแพะมาหาพ่อมา เนี่ยครับ คือโดดจะถึงแล้วนะ แต่ก็ไม่รู้กดอะไรนะ กดอะไร เราใช้เครื่องนี้เป่าน้องแพะได้ปะ อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม ใช้เครื่องเป่าครับ แพะลงมาแล้ว นี่ไง quest สำเร็จแล้วครับ ก็คือใช้เครื่องเป่าทรายในเป่าน้องแพะลงมานะนี่ เรียบร้อย ช่วยชีวิตได้แล้ว เราจะมาเปิด AirDrop กันต่อนะ อันนี้จะเป็นกล่องใหม่ กล่องที่สามแล้วอันนี้ สับเข้าไปครับ เปิบ อันนี้เป็นเครื่องอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นเหมือนกระเป๋านะ มันคล้ายๆไอ้ตัวที่มันฉีด พวกฉีดฆ่าหญ้าอย่างนี้ป่ะ ก็อาจจะใช่ ไม่รู้เหมือนกัน หยิบมาดูครับ คืออะไรไม่รู้อันนี้ อ๋อ เหมือนจะเป็นเครื่องฉีดน้ำหรือเปล่า เป็นเครื่องทำความสะอาดนะ อาจจะให้ล้างในบ้านหรือว่าในโกดังนี้ป่ะ เดี๋ยวมาลองดูดิ ไม่ใช่แฮะ อ๋อ ให้ฉีดในบ้านครับ นี่ครับคุณผู้ชม ไหน นี่ครับ มันเป็นแบบฝุ่นอยู่นะ แล้วก็ฉีดน้ำ เป็นเครื่องฉีดน้ำพลังแรงสูงครับ ก็จัดไปครับ ฉีดทีนี่บ้านสะอาดเลยครับ บ้านขาวเลยนะ อยากจะได้สักเครื่องมาฉีดที่บ้านหน่อย ผนงผนังนี่โอ้โหสะอาดเลยครับคุณผู้ชม สุดยอด นี่ครับ เห็นความแตกต่างไหม มันดงบันไดสะอาดเอี่ยมอ่อง แต่เดี๋ยวต้องเก็บขยะด้วยนะเนี่ย ว่ามันรกรุงรังมาก สะอาดเอี่ยม แต่แปลกไหม ฉีดไปนี่พวกขวดพวกอะไรมันไม่กระเด็นนะ เออ ก็เขาจะให้เราใช้มือเก็บอะนะ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกำแพงด้วยตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะกอนิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่าจะนานครับ โอเค โอเคครับ โอ้โห ก็จะเสร็จครับคุณผู้ชม ก็ต้องก่อเวลาไปเยอะเลยนะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มี supply drop มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่หมดอีกเลย ก็เตรียมขวานไว้เลยครับ เหมือนใกล้จะมืดแล้วด้วยนะ ก็รีบๆหน่อยละกัน มาง้างครับ โอ้โห นี่กล่อง เหมือนจะเป็นกล่องใหญ่นะอันนี้ แล้วเจ้าแพะเข้าไปทำไมนะ นี่เป็นกล่องของขวัญอะไรก็ไม่รู้ มันเด้งๆด้วย มีตัวอะไรอยู่ในนี้ เดี๋ยวมาดูสิ นี่ครับ กล่องมันขยับด้วยนะ เปิดเลยครับ ไหนกดดูซิแล้วเก็บอะไรมาครับ อ๋อ เป็นไฟนะครับ นี่ครับ คือเราสามารถเลือกสีได้ด้วยครับคุณผู้ชม นี่ เป็นไฟรันเวย์นะ ก็มีหลายสีเลยครับ เอาสีอะไรดีอะ สีฟ้านี่ก็สวยดีนะ ติดไปเลยแล้วกัน เอาสีฟ้าครับ ว่าเวลาลงจอดกลางคืนเนี่ย มันต้องใช้ไฟรันเวย์ด้วยนะ ก็ติดไปเลยครับ เราก็จะติดแบบหลายๆสีดีไหม เอาสีเขียวบ้าง สีเขียว คือจริงๆเนี่ยมันควรจะมีแค่สีเดียวนะ แต่ว่าผมมั่วไง มีฟ้าแล้วเขียวแล้วใช่ไหม เอาสีส้ม สีส้ม แปะเข้าไปครับ ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ม่วงด้วยครับ สีม่วงต้องมาครับ เป็นแบบรันเวย์สีรุ้ง คือเขาให้เราวางสามสิบอันเลยเหรอ งั้นก็วางมันทุกสีแล้วกันนะ สีน้ำเงินมา เป๊บ สีม่วงเราวางแล้วครับ ต่อมาสีแดง เจ้าน้องแพะนี่ก็มาวิ่งตากฝนทำไมเนี่ย ฝนมันตกแล้วนะเพื่อน เอาสีเหลืองมาสีเหลือง นี่ครับ โอ้โห เป็นรันเวย์ที่สีสันมาก จากนั้นตรงนี้เป็นสีขาวไป เป๊บ พายุมาใหญ่แล้ว ตอนนี้ฝนตกหนักมาก น้ำเงินเสร็จแล้วมาม่วงต่อเลยครับ ไป แล้วก็สีส้ม ปึ๊บ ปึ๊บ สีสุดท้ายเป็นสีเหลืองครับ จัดไปครับ ดวงสุดท้ายวาง ป๊าบเข้าให้
A storm coming. Quick! I don't want to string a
เหมือนว่าฟ้าผ่าครับคุณผู้ชม แล้วก็ไฟดับไปเลยนะ อ้าว ก็กด control เปิดไฟได้ โอเคครับ เราจะต้องไปดูไฟหน่อยสิ คือไฟที่เราวางไปนะครับ มันโดนพายุอะนะ ฟ้าผ่าทีแบบดับไปเลยครับ อะไรอ่ะ อุตส่าห์วางตั้งนาน เดี๋ยวไปดูที่กล่องควบคุมสิ อย่างกับเกมซอมบี้ ก็กด F ตรงนี้เลยครับ แผงวงจรกดไป ครับก็สำหรับเกม Airport Renovator นะ ผมก็จะจบไว้เท่านี้นะ ก็เดี๋ยวเช่นเคยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ฟรีเลยนะ ก็ส่วนตัวนะ ผมว่าเกมมันใช้เวลาเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับการที่เราจะทำอะไรอย่างหนึ่งนะ ก็สำหรับคนที่ว่างจริงๆนะ ค่อยมาเล่นนะครับ เกมนี้นะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยมีเวลาก็ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าต้องอยู่กับเกมนี้เนี่ยไปอีกหลายชั่วโมงแน่นอนครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ก็ลาไปกับสนามบินสีรุ้งของเราเลยนะ